พี่กระสือ
อุ้ย สวัสดีค่ะ คือ
มาสันแหม่มันเป็นตะแบกสอบเขาดี
ปานเฮ็ดปวกจุ่ม
รุ่นนี้ชอบเป็นหมอลำเสดอไปหาอยู่น้ำโล่งสีไปสั่น
เหมือนยัง
เป็นตะแบกถุงกระสอบเขาเท่ดีให้
วัดว่า
โอ้สวัสดีครับ
กูเตะพุ่นไม่ได้เตะมึง
เออแต่พันออกทีวีเนี่ยนะเพิ่นกับเขาใสเนาะ
อันว่าที่ว่าอันถามมันนึก
โอ้ไก่โพดจ้า
โอ้ยไก่โพดจะแต่ว่าอันยาใช้หูดัง
อันยัง มันไปยี่แหลมแล้วกูว่าอยากใช้กระเพาะกูโลด
เมื่อใดล่ะมาหาเขากุ้ม
มื่อนี้ครับมื่อนี้ครับ
เมื่อนี้เตี๋ย
ครับมื่อนี้ครับ
เห็นบ่
ครับมือสุดท้ายแล้วครับ
โอ้มีศิลปินผู้ใดผู้มันโชว์ไหมโชว์ไหม
พูดหมดเลยได้โซ่พี่แบบทำเป็นแต่
โซยัง
รอยเศร้าเก่า
โซฟี่อย่าลืมเขากุ้มนะครับ
โซฟี่แบบ
โชว์ใหม่
แบบกระชับบ่หรือแบบมีปีก
อ่า
ตลอดเลย
จังหวะแต่งตัวรอกูกับมันก็โจย
อ๋อ
ก็โจใส่เกือบแตะเด้อ
ผู้บริหาร
มันมาขายประกันไม่กี่
โอ๊ยบ่ได้เลี้ยวง่ายดอก
คุณพี่ไปแจ้งหนาเพิ่นไป
เอาแขนเทียบดูเอาแขนเทียบ
เออเอา
เออใช้อะไรอ่ะกูต้าอะไรนะ
เจ้าภาพสิบ่จ่ายเงินนี่แม่
จะสั่งด้วยไง
เห็นก่อนเร็ว
พี่หมอนทิ้งให้มา
เอออยากได้อะอยากได้อยากได้จะอยากได้
บอบอหาแม่ไปกินก่อน ให้ไปกินก่อนอีหลี
เขาลองถอด โอ้ยอีหลี
มันแหลบ
มันสุด ไม่ต้องกินกำลังก็ได้ เปลี่ยนรองพื้นกับแป้ง
โอ้ยมันกินบนโลกงานมันกับบ่นี่ดอกมันน่ะนะ
โอ้ ย
เดี๋ยวเขามันพีกระซื้อดงหากินเนี่ยมันขึ้นเนาะ
โซเฟียนางพับอยู่นี่เด้
โซ่ไหมว่าเอิญไหมเอิญไหมโซ่หยัง
โซเฟีย
เออโซฟีเขาว่าเอิญเนี่ยพ่อหูจักตี
ๆเอา โซฟี่มันถามไป
โซฟา
โอ้ยละวาสนา
บ้านเห็นมาม่าเว้ยฝรั่ง
อ่าคือหยอกติดกันดีแท้ไอ้กับน้อง
เอาเสียงเอ็น
ใส่
ช่างหม้อนะครับ
เพื่อน
กำลัง
เอาว่ามวนมาหาเต้นบูมบูมบูมทั้งเดาทั้งนั้นเขาว่า
อุ้ยอันนั้น
โอ้ยพี่น้อง
มันมือ คุณแล้ว
เห็นแนว
มือยังก่อนอยู่วัดนั่นแม่
ขึ้นนี่แม่
แม่คลิปเก่าแล้วน่ะ
เตี้ย
โอ้ยไปเต้นโปรโมทเพลงบอสโจซิหรอโอ้ย
ว่ามันมือขึ้น
เต้นยันพี่น้องบอจิตหนึ่งมาเลี้ยงเนาะ
ที่ตอนนั้นนั่นเด้น้องกล้องขึ้น
เออแม่น
โอ้โอ้โอ้
เต้นกับบอสอยู่ตัว
โอ้ตาย
เป็นยังไงกินยัง
อืม
เอามันติดด้วยดิ รุนแรง
ฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจเด้ อเจ้าพ่อ และอยู่ป่าสูงดินต่อ
ไป คนป่าตัวใส่ป่าตัว
และได้ยินเสียงนกฮูกเอิญ
คนมาหาลักของเนี่ย
เชิญให้อาย แม่นเต้าเพื่อนเชิญให้อาย
เออหน่อยๆนี่นิ่งสวงคนดีครับ
แม่นเต้าเพื่อนโอ้ยแน่นอน
โอ้ย
โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ย
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ ย
ละนา
ว่าเสียงยายเอ็น
โอ้ยมันเป็นคนละคีย์เลยนะ องค์พระธานิยมเสกมนต์ไปผม
บอนหลวงพ่อคุณ
หัวใจคนจร
เออ
อยาก
ส่วนที่
ทำ
เสียง
จบเพลงเป็น
นี่ของเขาหัดนี่
กักๆเลยว่าจูไหม
เป็น
ผมใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกิน
หัก
ฝากใจกับเสียงลำเพลิน
เออ
สาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระราชัย
เออ ไอ้มั่วหน่อย
เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร แม่นอ้ายนั่นไงส่งตามสายลม โอ้ยเด้ใช่สาธุเด้อพอจังอมบทคาถาน้ำปอมคาถาดินทองน้ำปอมคือทินดินบาลานเดี๋ยวเอื่นเดินแล้วเสานี้เชทีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์พันไหวเป็นนิดลูกล้วนขอพรที่เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือเคียงคู่หงทอดทิ้งฝูงกาอยู่กรุงลืมท้องทุ่งนาคนกินน้ำตาอยู่หลังยังมี เชื่อทีเจ้าพ่อมเหสักตามเขารักกลับมาเร็วไว
โอ้ย
เชื่อเถิดเจ้าพ่อพระราชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่ได้เกี่ยวยาไม่ลองยังได้ก่อน ใช่ได้เกี่ยว
ใช่ได้เกี่ยวบอก
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าได้ไงลูกสวัสดีค่ะ
ใช่ได้เกี่ยว
บอกเคยเหลียวแลมอง
มีแต่เจ้าไม่พอ
ต้องค่อยพอใช่ได้เกี่ยวบอกเคยเหลียวแลมองมีแต่จ้องค่อยพอ
รอแต่คนจากบ้านนั่นแล้วจะคอย
จากบ้านท่านแล้ว เอ
ลูกบ่น้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังเบา
อย่าจำเนื้อไม่ได้
แต่ว่าหนูเป็นเด้
แต่หลานจำเนื้อได้
ให้น้องใคร
หนูเป็นเด้คือให้เลี้ยวเบิ่งหน้าครูแล้วแนวที่เคยเรียนมันสิขึ้นมาเอง
ให้เขาปล่อยน้ำหวานมันน้ำอ้อยน้ำตาล บ้านเสียเลย
เออ
ทุกใจเอ๋ยมันช้ำมันชอบพอแต่พ่อบอกให้เขาขึ้นมา
แบบ รู้สึกญาติๆอยู่ในตัวนะ
มันถ้าจำไม่ได้ถ้าเรามองเห็นหน้าเนี่ยจะแบบ
ไม่มันจะรีบพูดไป
มันสิไหลมาเอง
หน้าว่างไว้
หน้าว่างไว้
แนวบ่มี
แนวบ่มีคนไทยเขาสิเอิ่นว่าป่า เจ้ากลับมาพลิกฟื้นคืนบ้านเก่าเฮาก้มกับเจ้าองค์พ่อไม่เฮสักบอนเป็นหลัก บอนเป็นหลักข้าเมืองมิงเมืองโอ้ยน้ำเอิ่นมิงเมืองให้น้ำเอิ่น
เบ้ยมื้อนี้คุณย่ามาติวให้ฮอดเต้นเลยครับมื้อนี้ครับ
ต้องเอาย่ามาเพื่อความมั่นใจมาสัน
ครับ
<laughs> เอามาเป็นตัวประกันอีกแล้ว
อุ้ยหลานยังเกี่ยวอยู่หลานล่ำเป็นอัน
ขี่รถน้ำก้นกันดีๆไปฮับย่าว่าซั่นจะว่าเลี้ยวลงกันไปจังไดบ่นั่นเบิ่งได้มาซ่ากว่าหมู่
ให้ ให้มาเองค่ะว่าให้ล่ำเองผ่อนน้ำอุ่นมาต่อยๆผ่อนแนมนายเลย
เลียนเข้าป่าเข้าดงไปทั่วทิพย์ทั่วแดนว่าคั่น
อย่า
หลงทางกับอุ๋งอิ๋ง
ไปหลงทาง
เรียนได้
พี่มอนเลี้ยวมากเกือบว่าถือทาง
อืม
ไฟไฟมันปักไก่หมองทางเลี้ยว
อืมๆ
ได้ถอยหลังมา
ละวาสนา อีน้องสิ้น สิพินอ่าอุ้ย จีซอนใส่
ตะบักแตน
ผู้ใดโอ้ตะกะแตน
ตะอีแตน
แตนใหญ่ตะกะแตนตะกะแตน
ตะกะแตนยงโย
ใส่ ผู้ใด โอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ
ข้อตัวหนึ่งนะเสียไปให้อัน
ยนา โอ้ยละนา
ชูกา โอ้เขากินเป็นค่ะคือมาเขากินจิ้งหรีด
ละมือหนึ่งนางยืนให้อยู่ริมบึงบาลานชายว่าน้ำอ้อมกอแกง
กินจิ้งหรีดกิน บอ
ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่เลาะบึง แสนลำพึงย่อมือไหวสามที่กราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเข้าให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง
คือว่ามีตัว เอาตัวดักตรงๆในเปียง
ฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจเด้
อีกตัวหนึ่ง
อเจ้าพ่อ ละอยู่ฟ้าสูงดินต่อ ละได้ยินเสียง ละได้ยินเสียง ละได้ยินเสียงนอผูกเออ ละได้ยินเสียง ละได้ยินเสียง ละได้ยินเส
สีสีเอียงี
ยงนอผูกเอิญ เชิญให้อาย แม่นเต้าคืนเชิญให้อาย
ตากาเต้น อะไรมันดิบ
แม่นเต้าคืนโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา
มันมา
โอ้
โอ้ย
โอ้ยรุ่นน้ำไหลรุ่น รุ่นฉันไงล่ะ
พ่อสิไงหลังบ่บันไดเตะปากพี่หมอน
ศูนย์แท้ แล้วไปชูกา
กินบ่พอนอนกินบ่
กินลูกมามาแต่ลูกเอาให้อือ
เอาไปให้น้อง
อืม
พอนอนกำมันแล้วมันก็ตายไปปล่อยมันไว้ยังบ่หั่นน่ะ
ไป
พ่อเขาเสียไปให้น้อง
อืมมันดีเลยเนาะ
ใช่ ควรมันใจเขาอันนั้นพ่อพูด
ไปเขาดากเนอะ
งั้นพอนอนน่ะมันเหม็นดาก
เอาไปป้อนไปกับพี่วัดไป
พี่วัดไปใส่
ไปป้อนน้อง
ฝากพี่น้องครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับเมื่อนี้เป็น
ใคร
อยู่ในเต็นท์พี่วัด
ลิงก์สุดท้ายของรอบนี้นะครับ มื้อนี้บัตรรายวันครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ
สองจ้ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับพอกันยิบหน้าครับ